สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ในความร่วมมือของ 10 ประเทศอาเซียน ภายใต้สโลแกนที่ว่า 1 วิสัยทัศน์ 1 เอกลักษณ์ และ 1 ประชาคม ได้มีความร่วมมือผ่าน 3 เสาหลักนะครับ คือเสาหลักด้านสังคมวัฒนธรรม เสาหลักด้านการเมืองและความมั่นคง รวมทั้งเสาหลักด้านเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งเรารู้จักกันทั่วไปในนามของ AEC นะครับ AEC เป็นความร่วมมือที่ประเทศอาเซียนหวังที่จะให้อาเซียนเป็นตลาดเป็นฐานการผลิตที่มีการเคลื่อนย้ายสินค้า เคลื่อนย้ายเงินทุน การบริการ รวมทั้งแรงงานที่มีทักษะกันได้อย่างเสรีภายในประเทศสมาชิกนะครับ AEC เป็นข้อตกลงในระดับนโยบายที่มีขั้นตอนในการปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลเองคาดหวังจะเห็นคุณูปการของ AEC ที่เกิดขึ้นกับประชาชนและกับแต่ละประเทศสมาชิก เราในฐานะประชาชนทั่วไปนะครับ ก็รับรู้เกี่ยวกับ AEC กันได้บ่อยขึ้นผ่านสื่อและก็ผ่านนโยบายต่างๆ ที่เริ่มกำหนดออกมา เราจะเห็นได้ว่าในสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษา เริ่มมีการเปลี่ยนเวลาของการเปิดเพื่อให้สอดรับกับระหว่างประเทศต่างๆนะครับ เรามีการใช้ภาษาอังกฤษกันมากขึ้น นั่นเป็นเพราะในอนาคต AEC จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางนะครับ คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าชีวิตของพวกเราจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับ AEC ซึ่งเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องพร้อมที่จะรับและกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ รายการ AEC ที่ชายแดนต้องการที่จะนำเสนอแนวคิดประสบการณ์ หรือแม้แต่เหตุการณ์ของบุคคลทั่วไปที่อยู่ในระดับชุมชนตามพื้นที่ชายแดนนะครับเพื่อที่จะได้เรียนรู้ว่าณวันนี้พวกเขาคิดอะไรกับ AEC หรือว่าสิ่งที่เขาทำมันได้มีการส่งผลถึงระดับความร่วมมือของภูมิภาค หรืออย่างน้อยระดับประเทศที่อยู่ ชายแดนร่วมกันได้อย่างไร วันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ตะวันตกสุดแห่งสยามนะครับ มีพื้นที่ติดกับรัฐมอญในประเทศสหภาพพม่านะครับ ผมมีโอกาสได้เจอกับ เยาวชนที่ก็ทำงานเพื่อสังคม แล้วก็เกิดความร่วมมือประสานงานสอดคล้องกับ AEC ของเรามากทีเดียว เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับตาวีเกนะครับ น้องซึ่ง เป็นคนในต้นแบบที่จะพาเราไปดูงานพัฒนาในพื้นที่ชายแดนของอำเภอสังขละบุรีนะครับ สวัสดีครับตาวีเก
ครับ
ตาวีเกนี้ ความหมายแปลว่าอะไรครับ
ความหมายของชื่อตาวิเกนี่ก็ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงแล้วคือจะมีความหมายว่าคนที่ดวงดี
ครับ คนดวงดี
ดาวดีโชคดีไง
เป็นคนสังขละบุรี
ครับ
แล้วเรียนการศึกษามาจากที่ไหนฮะ
ก็ตอนประถมกับมัธยมนี่ก็เรียนในพื้นที่ของเขตสังขละบุรีแหละครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสไปเรียนต่อที่ในเมือง
แล้วทำไมถึงกลับมาทำงาน อยู่ชายแดนไม่เข้าไปทำงานในเมืองล่ะครับ
ก็หลังจากที่เรียนที่วิทยาลัยเกษตรจบปวสเสร็จปั๊บ
ครับครับ
ก็ รู้สึกว่าทำงานอยู่3 เดือนครับ
อืม
ในเมืองแต่ว่า กลับมาถามตัวเองเหมือนกันว่า แล้ว ที่เราทำเนี่ยเราได้แล้วเราได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นแล้วหรือยัง
ครับครับ ก็ตัดสินใจกลับมาที่สังขละบุรี
ครับ
แล้วปัจจุบันทำงานอะไรบ้างฮะ
ก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่กับองค์กรพัฒนาเอกชน องค์กรหนึ่งครับในเขตของสังขละบุรีนี่นะครับ
อืม ครับ ทำงานอะไรบ้างฮะ
ก็งานที่ทำก็เกี่ยวกับงาน เขาเรียกว่างานพัฒนาครับ
อืมอืม
พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ด้อยโอกาสในเขตชายแดนครับ
ครับ ครับ ผู้ด้อยโอกาสนี่คือใครฮะ
ในกลุ่มผู้ด้อยโอกาสที่เราพูดถึงเนี่ยคือคนพิการ คน ไม่มีบัตร
ครับ
แล้วก็ กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆครับ
กลุ่มชาติพันธุ์ประชากรเคลื่อนย้ายอยู่ในกลุ่มนี้หมดนะฮะ
ครับ ครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเราคงต้องไปดูกันนะครับ ว่างานพัฒนาที่ตะวีเกว่าเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
ครับผม
นะครับ ผมไปเราไปดูกันดีกว่า
ครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์สาธิตการพัฒนาของมูลนิธิพัฒนรักษ์ ซึ่งเป็นองค์กรที่ตะวีเกเขาทำงานอยู่ และผมก็มีโอกาสได้เจอกับพี่กุ๊กไก่นะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการของมูลนิธิที่นี่สวัสดีครับพี่กุ๊กไก่
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสนะครับ อยากให้พี่กุ๊กไก่ได้ เล่าในเรื่องของภารกิจของศูนย์นะครับ ว่าตอนนี้ศูนย์ของเราที่ทำอะไรบ้างครับ
ค่ะก็ศูนย์ของเราที่นี่ก็คือ มีรูปแบบ การสาธิตให้กับชุมชนนะคะคนในชุมชนเข้ามาเรียนรู้ทั้งเรื่องการปลูกพืชแล้วก็เรื่องการเลี้ยงสัตว์นะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องงานฝึกอบรม
อือฮึ
ซึ่งจะมีทั้งฝึกอบรมเรื่องเกี่ยวกับการผลิตอาหารก็คือการปลูกพืชทั่วไปแล้วก็การเลี้ยงสัตว์แล้วก็
ครับ
มีกิจกรรมที่ร่วมเข้ามาคือเรื่องของออมทรัพย์ค่ะ
ผมเข้าใจอยู่ว่ากลุ่มเป้าหมายของมูลนิธิเป็นประชากรกลุ่มชาติพันธุ์ที่
ค่ะ
ค่อนข้างจะหลากหลายภาษาครับแล้วเวลาฝึกอบรมนี่ใช้ภาษาอะไรกันครับ
ก็ส่วนใหญ่เรามีเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนในท้องถิ่นค่ะซึ่งเขาจะสามารถสื่อสารภาษาของท้องถิ่นได้อยู่แล้ว
ครับ เช่นภาษาอะไรบ้างครับ
ก็จะมีภาษามอญภาษากะเหรี่ยงแล้วก็ภาษาพม่า
ครับ ครับแล้วพี่กุ๊กไก่ถนัดภาษาอะไร
แล้วก็ภาษาลาวค่ะอีกภาษาหนึ่ง
ได้ภาษาลาวที่นี่มีกลุ่มชาติพันธุ์ลาวไหมครับ
ใช่ค่ะมี
มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับทำไมลาวถึงมาอยู่ชายแดนพม่าครับ
ก็ กลุ่มชาติพันธุ์ลาวที่ตามประวัติที่เล่ามาก็คือ
ครับครับครับ
ตั้งแต่สมัยที่เสียกรุงอะค่ะที่พม่าไปตีเวียงจันทร์แล้วก็
ครับ อืม
นำคนจากเวียงจันทร์กลับมาด้วยแต่ว่าไม่นำเข้าพม่าก็คือปล่อยไว้ที่แถวชายแดน
ครับ เป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับแต่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับไป
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ ไอ้นั่นอะไรครับ เป็นยังไงครับ
ก็อย่าง ที่เราทำงานที่นี่ก็คือเราน้อมนำเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะเพื่อที่จะให้คนในพื้นที่เองเขาได้เห็นรูปแบบว่าจริงๆแล้ว
ครับครับ
เราอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านเราก็สามารถที่จะ ทำให้มีรายได้หรือว่าเลี้ยงครอบครัวให้อยู่ได้ก็คือไม่ต้องอพยพเข้าไปในเมืองเยอะอะค่ะ
ครับ เข้าใจอยู่ว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง3ห่วงนะครับคือพอประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ชาวบ้านก็ตอบรับมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ ช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าการตอบรับยังไม่ค่อยดีแต่ว่า พอเราเริ่มดำเนินโครงการมาได้สักระยะหนึ่งก็คือเริ่มมีคนที่เข้าใจแล้วก็นำไปปฏิบัติในชุมชนจริงๆค่ะ
การพูดในเชิงปรัชญาอาจจะยากแต่ปฏิบัติจริงมันน่าจะเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็อย่างตัวอย่างที่เราเห็นมีรูปแบบมีอะไรให้เขาเห็นแล้วก็ไปพูดคุยบ่อยๆก็คือเขาก็เกิดความเข้าใจมากขึ้นจากการลงมือปฏิบัติเองด้วยค่ะ
ครับ โดยภาพรวมคนในชุมชนเขามีที่ทำกินมากไหมครับ
ส่วนใหญ่นี่จะ มีนิดหน่อยแล้วก็บางส่วนก็คือไม่มีเลยเพราะว่าต้องอยู่ในพื้นที่ของคนอื่น
ในส่วนของประชากรเคลื่อนย้ายล่ะครับเราได้ลงไปทำอะไรบ้างไหม
ก็ในส่วนของประชากรกลุ่มเคลื่อนย้ายก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับการพูดคุยแล้วก็ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการรวมกลุ่มการทำกลุ่มเพื่อให้เขา
อืม
เข้าถึงข้อมูลต่างๆ
ครับครับโดยเฉพาะ
ค่ะอย่างเช่นเรื่องสุขภาพเรื่องอาหารการกินหรือว่าเรื่องความเป็นอยู่
ครับก็แสดงว่ามูลนิธิทำทั้งเรื่องในงานเกษตรและก็นอกภาคเกษตรในเชิงของการรวมกลุ่ม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็จะเน้นในการรวมกลุ่มมากกว่าก็คือพอรวมกลุ่มปุ๊บเขาก็จะรู้สึกว่า เขามีพื้นที่ในการที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่ามีพื้นที่ในการที่จะ
ครับ
พูดคุยหรือว่าสื่อสารถึง ความรู้สึกหรือว่าถึงตัวตนหรือว่าเรื่องราวของเขาได้มากขึ้น
เขามีความมีตัวตนขึ้นมาในสังคมนะครับ
ใช่ค่ะ
ดีครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมีโอกาสได้มานั่งร่วมประชุมกับทีมงานนานาชาติที่พี่กุ๊กไก่พูดถึงนะครับว่าทีมงานเราทำงานกันหลายชาติพันธุ์หลายภาษาเดี๋ยวเรามานั่งดูกันครับว่าทีมงานเขากำลังจะประชุมเรื่องอะไรกันครับ
ค่ะ ก็วันนี้เนาะจะคุยเรื่อง น้ำเนาะทั้งการอบรม ทั้งการทดลองที่อยู่ในศูนย์แล้วก็การ ที่เอาลงไปใช้ในชุมชน ตอนนี้ก็คือในศูนย์เราก็เริ่มทำการทดลองแล้วก็จะมีส่วนที่ตากน้ำโดยที่ไม่ต้องเทอยู่6ถุงก็คือจะมี1เดือน2เดือนแล้วก็3เดือน แล้วก็ส่วนที่เหลือนี่ก็จะเป็นตากเสร็จแล้วก็ตอนเย็นก็คือเทน้ำในถุงออกแล้วก็เก็บกล่องพรุ่งนี้เช้าก็เริ่มตากใหม่อันนี้จะเป็นงานทดลองเรื่องคุณภาพของถุง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่อง การทดลองเรื่องคุณภาพของน้ำหลังจากที่เราทำการตากผ่านแสง UV แล้ว ก็จะทำการหยดทุก1ชั่วโมง
นี่เป็นรายการอาหารหลายอย่างเลยครับนะที่คุณแม่ของตะวิเกเตรียมมาให้ ผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าขอบคุณครับแม่โอ้โหมีกับข้าวหลายอย่างเลยเดี๋ยวแม่แนะนำหน่อยสิครับวันนี้มีกับข้าวอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
น่ากินทั้งนั้นเลย
เออวันนี้ก็แม่ก็อันนี้น้ำพริก
นี่น้ำพริกนะครับน้ำพริกอะไรครับแม่
ค่ะน้ำพริก น้ำพริกเกลือ
เป็นน้ำพริกกะเหรี่ยงนะครับใส่อะไรบ้าง
ค่ะ
มีพริก
มีพริกแล้วก็ใส่ชูรสนิดหน่อย
ชูรสนิดหน่อยนะครับ
ค่ะแล้วก็กะปินิดหน่อย
กะปินิดหน่อยอย่างละนิดหน่อย
ค่ะอันนี้เออ
นะครับอันนี้แหละครับ
อันนี้ก็ พริกเหมือนกันแหละ
เป็นพริกเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ต่างจากอันนี้ต่างกันยังไงครับ
ค่ะอันนี้ก็ใส่น้ำนิดหน่อย
อ๋อ
อันนี้ก็ไม่ใส่น้ำ
จะเกซาที่
ค่ะ
อันนี้ซาทง
这个啥图？
จะเกซาถุง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
อันนี้แหละครับเนี่ย
เงาที่ก่อยเราได้
น้ำปลาร้า
เป็นน้ำปลาร้าเป็นน้ำปลาร้าน้ำกะปินะครับ
ค่ะน้ำปลา น้ำปลา น้ำกะปิน้ำปลา
ถ้าเกิดว่า คนใต้ ขาดไตปลาไม่ได้ฉันใดนะครับกะเหรี่ยงก็ขาดน้ำปลาร้าไม่ได้ฉันนั้น อันนี้แหละครับแม่
อันนี้
เดี๋ยวหมอดูกูจ้ะ
ดูโคตาให้จู
ต้มหัวปลีครับ
เป็นต้มหัวปลีนะครับน้ำซุปหลังจากที่เราเอาข้าวคลุกกับกะปิแล้วก็
ค่ะ
ซดน้ำซุปนะครับ
ค่ะอันนี้ผัก
ผักสดๆ
สุดๆกี่กูโดนมาบ่ได้
เป็นผักปลอดสารนะครับมีอะไรบ้างครับแม่
มี
กูด
มีผักกูดนะครับ นี่เป็นลูกกล้วยป่ะ
ค่ะค่ะลูก
เป็นลูกกล้วยเป็นลูกกล้วยอ่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เป็นเมนูหลักเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
คือ
ปลาแห้
ปลาแห้งปลาเค็มแห้งนะครับ
ค่ะ ปลาเค็มแห้
นี่ถือเป็นเมนูอาหารพิเศษที่ พูดไปน้ำลายไหลไปนะครับแต่คงต้องเชิญท่านผู้ชมทุกท่านมาทานอาหารร่วมกันนะครับต้องขอบคุณแม่มากๆนะครับที่เตรียมอาหารในวันนี้เดี๋ยวแม่ทานด้วยกันนะครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ
ครับครับ งานของศูนย์ที่ตะวิเกทำอยู่นะครับมันกิจกรรมมันเยอะมากนะครับ
หลายอย่างครับ
แล้วชาวบ้านก็มีวิธีการคัดเลือกยังไงฮะ
วิธีการคัดเลือกในที่นี้คือ
ว่าใครอยากจะทำกิจกรรมอะไรเราไปบอกเขาหรือว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกเอง
เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกเองเอาที่เขาสนใจครับพอเขาเข้ามาดูเขาได้เห็นความหลากหลายแล้วเอา
ใครสนใจอะไรก็คือเลือกอันนั้นที่จะไปทำ
ใช่ครับ
ปัจจุบันเนี่ยคนที่ได้รับประโยชน์จากศูนย์จริงๆเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหนฮะ
ก็เป็นชุมชนละแวกในเขตชายแดนนี่ครับทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งพม่า
ครับ ฝั่งพม่าด้วย
ใช่ครับ ก็เขามาเรียนรู้ที่นี่ได้มาฝึกทำที่นี่แล้วก็กลับไปทำกลับไปใช้กลับไปประยุกต์ใช้ในชุมชนของเขาเอง
อ๋อ หลายชุมชนไหมครับที่มาจากฝั่งพม่า
จากฝั่งพม่าเนี่ยมีทั้งหมด 4 ชุมชน 4 ชุมชนใหญ่
เป็นชุมชนที่อยู่ใกล้ๆกัน
ๆครับ
แล้วในระดับองค์กรมีมาเรียนรู้ไหม
ในระดับองค์กรก็มี 2-3 องค์กรเหมือนกันครับ
เริ่มเข้ามาเรียนรู้
เริ่มเข้ามาเรียนรู้ คิดว่าอนาคตน่าจะเยอะขึ้นครับ
ตวีเกเองเนี่ยพอจะให้ความหมายได้ไหมครับว่าในตัวตวีเกเข้าใจใน AEC คืออะไรครับ
AEC ในความเข้าใจของผมนะครับมันคือการมาได้มารวมกันได้มาพบปะได้มาเจอกัน
ครับ
ในเขตชายแดนนะครับ ทั้งฝั่งไทยฝั่งพม่าได้มาเจอกัน แล้วทำกิจกรรมทั้งการเกษตร ทั้งงานเครือข่าย ทั้งงานออมทรัพย์ฌาปนกิจทำร่วมกัน
นั่นหมายความว่าในระดับนโยบายเขาว่ายังไงเขาว่ากันไป
ก็
แต่พวกผมอยู่ชายแดน AEC ผมเป็นอย่างเงี้ย
ครับ AEC เราเป็นอย่างนี้ครับ
ผมได้เจอกัน ผมได้ช่วยเหลือกัน ผมได้แลกเปลี่ยนกัน
ใช่ครับ เพื่อนบ้านเราฝั่งโน้นต้องการให้เราฝึกอบรมเรื่องงานออมทรัพย์ให้ ฝึกอบรมเรื่องงานการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่ปลา ให้เราพอเขาเข้ามาหาเราให้เราฝึกอบรมให้เสร็จปั๊บพอเราฝึกอบรมเสร็จเขาก็เอากลับไปทำที่นู่นพอเขามีปัญหาหรือว่าเอาเขาไม่สามารถเข้าใจในจุดๆนั้นได้ต่อเราก็ตามเข้าไปติดตามแล้วก็พูดคุยกัน มันก็สามารถเชื่อมกันได้ครับระหว่างประเทศ
ตวีเกและทีมงานฝันว่าในอนาคตการเชื่อมโยงกันอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
การทำงานเป็นเครือข่าย แล้วก็มันเป็นความยั่งยืนที่ว่ามิตรภาพเราไม่ห่างจากกันนะครับ
ครับก็คือว่าทั้งสองฝั่งทำอะไรเหมือนกัน
ครับ
ช่วยเหลือกันแลกเปลี่ยน
ช่วยเหลือกันได้ ครับ
ครับเป็นประสบการณ์ที่ยั่งยืนนะครับอยู่กันรายการ
ครับ
AEC ที่ชายแดนต้องขอขอบคุณตวีเกและก็ทีมงานนะครับที่ให้เราได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้งานที่ได้เกิดขึ้นแล้วก็คงจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับ
ครับ
แล้วก็การได้ทำงานช่วยเหลือกันระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งพม่าก็คงจะมากขึ้นแล้วก็แน่นแฟ้นกันมากขึ้น
ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับ การเปิด AEC ตามแนวทางของรัฐบาลอาจจะต้องใช้เวลาไปตามขั้นตอนการปฏิบัติของแต่ละประเทศ แต่ว่าการใช้ชีวิตตามแนวชายแดน คือสถานการณ์จริง ที่คนตัวเล็กๆ อย่างแรงงานอย่างตาวิเกจะต้องดำเนินต่อไป คงไม่มีอะไรที่จะสำคัญไปมากกว่าความเข้าใจ และกำลังใจที่เราจะส่งไปให้พวกเขา เพื่อความรักสันติสุข และที่สำคัญที่สุดคือความเป็นหนึ่งในประชาคมอาเซียนของพวกเรา ขอขอบพระคุณครับ